สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีอ่ะเรานัด สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที ดูผิด ดูเวลาผิดนะฮะอ่ะ ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เราก็จะพบกันเป็นประจำนะครับก่อนที่แนวสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะฮะ ทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหก นะครับอาจจะมีวันที่สิบเจ็ดด้วยนะฮะ สิบหก เมื่อวานวันพระนะครับ วันนี้ก็เป็นวันโยมฮะ วันที่สิบหก เมื่อวานมีโอกาสได้เดิน ไป ดูสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ปรากฏว่า เลขที่หาไม่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ เลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวทักทายกันนะฮะท่านไหนเข้ามาแล้วคุณกุ้งนะครับ คุณ ภัคคินีครับ มีคุณนิชภาฮะ สักครู่นะครับผม ขออนุญาตแชร์สักครู่ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ สิบหกมิยอ หกห้า โอคุณนอตตี้นะครับโอเค ก็ ดูแล้วนะครับเวลาเราไลฟ์กลางคืน ส่วนใหญ่ก็ จะแป๊กนะฮะฉะนั้นเราก็จะมากลางวันนะครับเพราะว่าเลิกดีเรากลางวันนะ สวัสดีคุณท้องฟ้าและสายลมครับ เราก็จะหาข้ออ้างไปเรื่อยนะครับ เอ๊ะมันทำไมพลาดจังเลย อันนี้ก็ครึ่งเดือนครึ่งปีแล้วฮะครึ่งปี ครึ่งปีสิบหกมิถุนาเนาะกลางปีพอดีนะครับ ได้อะไรบ้างยังครับในปีนี้ ตั้งแต่ปีใหม่มา ถูกหวยกันบ้างครับรวยกันยังฮะรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นอย่างไรบ้าง บางท่านก็ถูกทุกงวดนะครับบางท่านก็ถูกงวดเว้นงวดบางท่านก็ไม่ถูกเลยนะฮะ อ่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ ก็ ดวงใครดวงมันครับบางครั้งบางที อ่าไม่คิดจะซื้อมันก็ถูกนะฮะบางคนซื้อเอาเป็นเอาตายนะครับร้อยใบไม่ถูกสักใบก็มี บางคนไม่อยากจะซื้อ อ่ะ มีคนหยิบยื่นให้ ซื้อหน่อยครับใบเดียวสุดท้ายแล้วเอาถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราในช่วงนั้นด้วยนะครับ ดวงดีหรือเปล่าหรือมีโชคหรือเปล่าตอนนั้นถ้ามีโชคเออ ได้ คนไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีโชคลาภเลยนะฮะในตอนนั้นๆเขียนให้ใส่มือแท้ๆนะครับจะซื้อมันก็ลืมครับ เชื่อไหมถ้าไม่มีโชคนะฮะ แต่ถ้าคนมีโชคล้วงกระเป๋าไปเฮ้ยเจอ แบงค์ยี่สิบอ่ะไปดูแบงค์ยี่สิบสิ อ่ะมีเลขอะไรบ้างอ่ะซื้ออ่ะถูกเฉยเลย นั่นคือคนมีโชคนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ โชคลาภมันก็ อาจจะ อ่า มาในตอนจังหวะนั้นพอดีนะครับช่วงที่เราทำทานพอดีเป๊ะบางทีมันลอยอยู่แล้วนะ ไปทำบุญทำทานสปาร์คโป๊ะพอดีครับ อ่ะก็ได้โชคลาภจากตรงนั้นมานะฮะ แต่บางคนนี่ไม่ได้เคยทำอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าบุญเก่ามันส่งมันก็ได้ฮะ แต่ถ้าไม่มีเลยมันก็ เจ้าอะไรเนาะบางคนก็ รอวันที่หนึ่งวันที่สิบหกโอ้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับบุญไม่เคยทำสวดมนต์ไม่เคยสวด ไม่เคยไปทำดีทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ทำแต่บาปอย่างเดียวอย่างนี้นะฮะแล้วขอรางวัลที่หนึ่ง โอ้ถ้ามันถูกก็แสดงว่าเป็นคนที่ มีบุญเก่าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าคนประเภทนี้นะครับถ้าถูกจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ตังค์หรอกครับ ก็จะมีอันที่ต้องเป็นไปต่อไปนะฮะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะมันเป็นความจริงนะฮะ คุณวิภานะครับคุณณัชชา ที่เห็นเห็นนะครับทักทาย กด กดทักอ่าเดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับ อ่ะ ทำไมไม่พูดให้พ่อ อ่ะมาต่อขออภัยด้วยครับ ไม่มีคนอยู่ เซเว่นมาส่งของพอดีนะครับ เอาละ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยบางท่านอาจจะ รับประทานอาหารกันอยู่นะครับก็ดูไปด้วยก็ได้นะฮะบางท่านอาจจะ พักเที่ยง สักครู่ ก็จะ จุดธูปก่อนเนาะอันดับแรกนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ ซึ่งในงวดนี้เลขไม่เยอะครับฉะนั้นน่าสนใจ นะครับน่าสนใจมากเลย อ่ะสวัสดีคุณมารวยครับเดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ พร้อมนะครับใครสวดได้ก็สวดไปด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะระชังสเสนังสพันธุงรารินทังปริตานโพวุสทารคตุติปริตวานาเมตังสเมตาปตันตาวิกิตกิตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรุเปกิสกรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเท จะคาเมตรุวนาคานีเคหะวตุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชระทะระวิสเมยะคาคาทพนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวรวจนังสัทธวเมสุนันตุธัมมสวนการโรอยัมมทันตาธัมมสวนการโรอยัมมทันตาธัมมสวนการโรอยัมมทันตา พุทธังยี่กองหงสรนังคัจฉามิธัมมังยี่กองหงสรนังคัจฉามิสังฆังยี่กองหงสรนังคัจฉามินะโมไตซื่อเตปุยเหลียเมี่ยงเจงแสยี่กองหงชัยซิงยี่กองหงพอสักสูกิงชัยปอปอจังเชโกซือกาอัวแกไลกาอัวแกไลเอกจิตขอวิงวอนนะโมมหาเมตตากรุณาโชคลาวาสนาบารมีพระปู่เจ้ายี่กอหงโปรดประทานทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนรัตนมณีประทานขุมทรัพย์ล้ำค่าสุขเรือนขาน้อยและคุณผู้ชมทั้งหลายที่ชมอยู่ตอนนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุอ่ะขอให้ งวดนี้ ปังๆแล้วกันนะครับ <coughs> สามตัว ตรงๆ ครึ่งปีแล้วนะครับครึ่งปีแล้วนะครับที่แม่ สามตัวคือมาจุดย้อนทีไรนะครับสามตัวตลอดเลย แม่ ขอให้แบบตรงๆสักงวดเถิดเนาะ เนี่ย ไฟแช็กเราก็ไม่เป็นใจนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่แป๊บนึง โอมชัมปราจารินเยนสวหาโอมชัมปราจารินเยนสวหาโอมชัมปราจารินเยนสวหา โอมชัมปราจารินเยนสวหา โอมชัมปราจารินเยนสวหา สักครู่นะครับ บางท่านอาจจะได้จากสำนักสำนักนู้นสำนักนี้มาแล้วนะครับก็ ใช้ดุลดุลและพินิจวิจารณญาณแล้วกันนะครับ สวัสดีไปทาง YouTube ด้วยนะครับที่ รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ <coughs> สวัสดีไปยัง Facebook หลายๆที่ที่ช่วยกันแชร์นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีการสนับสนุนให้เล่น หวยใต้ดินอะไร การพนันอะไรสักอย่างนะฮะก็ เอาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางนะ ยิ่งทุกวันนี้นะครับโอ้ย หลายๆท่านนะฮะ ค่าลงค่าแรง เหมือนเดิม แต่ค่าครองชีพเนี่ยนะครับ สูงมากฮะ น้ำมันเนี่ยนะครับน้ำแข็งก็ขึ้นราคานะฮะ น้ำมันนี่ขึ้นทุกวันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะครับที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็สู้ชีวิตบางคนไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับมนุษย์รายวันอย่างนี้นะฮะ อันนี้น่าเห็นใจหาเช้ากินค่ำ บางครั้งบางแต่ก่อนยังหาเช้ากินค่ำยังโอเคนะ อันนี้หาเช้ากินเช้าเลยนะฮะ หาเช้า กินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยง โอ้ แต่ว่าผมว่าอาชีพหนึ่งที่น่าจะไปได้ไกลคืออาชีพเกษตรนะครับอย่างน้อยไม่ต้องหาก็ได้ครับ ถ้าปลูกอะไรทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าอะไรฮะผักบุ้งอย่างนี้เนาะตำหลงตำลึงอย่างนี้นะฮะไม่มีก็มาผัดกิน ถ้าซื้ออย่างเดียวนะครับหมูก็แพงแพงนะฮะเอาทุกอย่างก็แพงหมดแล้วครับตอนนี้ ฉะนั้นพยายามปรับตัวนะฮะ แล้วก็ คิดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ <coughs> ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะอย่าไปซ้ำเติมใครฮะ บางคนเคยได้วันละ สองสามหมื่นนี้นะครับทุกวันนี้ได้วันละพันสองพันอย่างนี้ก็มี บางคนเคยได้วันละ พันนะฮะก็ได้วันละร้อยสองร้อย โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้เข้าใจเลยครับว่ามันเศรษฐกิจมันอย่างนี้จริงๆฮะ <coughs> น้ำมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะฮะ เฮ้ยเหนื่อยเนาะพูดไปพูดมานะครับ บางคนทำร้านอาหารก็อาจจะกำลังไปได้สวยอ่ะมาติดในยุคโควิดก็เรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ นะต้องปรับตัวนะครับพวกเราอยู่กันให้ได้นะฮะ สรุปแล้ว อ่าถ้าไข่มันขึ้นราคาเราก็เลี้ยงไก่นะครับอย่าไปฆ่ามันนะ มะนาวแพงก็ปลูกมะนาวนะครับดีแล้วจะได้กินมะนาวนะฮะ แต่ว่าทุเรียนแพงเนี่ยนะครับปลูกทุเรียนไม่ได้กินนะครับต้องซื้อเอาละครับ ปลูกยากจริงๆ แล้วนานด้วยนะฮะ สวัสดีคุณนุชนะคุณประทุม คุณหนามนะฮะ แล้วก็มีคุณรักเลิฟให้นาน แต่ก็เข้าใจนะฮะว่าทำไมทุเรียนมันแพงเนาะมันก็ดูแลยากจริงๆนะฮะ เผื่อมันจะโตได้แล้วมีลูกแล้วเผื่อจะไป อ่าพยุงให้มันอยู่บางทีโดนลมโดนอะไรมันอาจจะร่วงได้อย่างนี้เนาะเออก็ทำยากเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากจะปลูกก็ปลูกครับไม่ปลูกก็ซื้อกินนะครับดีแล้วนะ สวัสดีคุณมนจันทร์ครับ <coughs> มีใครอยู่ต่างประเทศไหมครับเนี่ย Hello โอ้ไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งมานานแล้วนะฮะ เราลองพูดฝรั่งดูหน่อยก็ดีนะครับ Good afternoon <laughs> ไม่ได้นะครับโอ้ไม่ได้พูดนานแล้ว <laughs> สมัยก่อนเนี่ยนะครับ บางบางคนนะ สมัยเรียนนะ ถ้าหัวหน้าห้อง กุดกุดมี เอส ปุ๊บนี่โดนด่าเลยนะฮะ กุด <laughs> ไม่ได้นะฮะ Good มันต้องออกเป็น good เนอะ Good afternoon อันนี้ใช้ได้ ครับสวัสดีคุณเปิ้ลจ๋านะครับคุณอุษา วันนี้วันพุธนะครับกลางสัปดาห์แล้วก็กลางปีด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ ว่าจะหยิบกระดานโอเคครับ เอ่อ ช่วงนี้โควิดก็ไม่ต้องกลัวกันแล้วเนาะเพราะว่า มีคนจีนด้วยนะครับ นี้ฮาวนะฮะ โอ้ไม่ธรรมดานะครับโกอินเตอร์ อ๋อมันครบเลยครับคุณมารวยฮะ เหลืออะไรครับ เขมร เขมรพูดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คิดก่อน มูปีน่าถามว่ามาจากไหน <laughs> ขอทวนเพลงยิ่งยงก่อนนะฮะ แล้วเราจะพูดให้มันยากทำไมเนาะ โอ้ จุงกะไหม โอ้นี่ผมไม่เคยเห็นเขาคุ จุงกะ <laughs> เออใช่น่าจะใช่ นะฮะ นี่ฮาว เจ้าแม่ครับ ภาษาพม่าเขาว่าอะไรนะสวัสดี มิงกะลาบะโอ้นั้นพม่าใช่ไหมหรือว่า มิงกะลาบะ เนี่ย เจ้าแม่เขาไม่ให้ความร่วมมืออะไรกันเลยนะครับ บองสลันเนียงไม่น่าใช่นะ บองสลันเนียงเนียงสลันบองอันนั้นพี่รักน้องไหมฮะ อ่ะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรมันยากนะครับสวัสดีถูกต้องแล้วครับ ง่ายดีเนาะ อ่ะแปดแปดอะไรไม่รู้นะฮะหนึ่งอะไรไม่รู้ มาวิเคราะห์ดีกว่าครับ เห็นไหมผมก็หาเรื่องอะไรที่มันยากอะนะเอาให้มันง่ายๆนะฮะเป็นสากลเลย งวดที่แล้วหนึ่งเก้าหกนะครับ เอ่ออะไรอะ สักอย่างนี่แหละ หนึ่งเก้าหกสักอย่างนะฮะ อ่ะผมจะเขียนตัวที่ นี่คุณพิงค์ประกาครับสวัสดีครับ ส่วนท่านที่รอดูดวงใจเย็นนะครับวันนี้ผมเลทออกไปให้แล้วเพราะว่า ประมาณเวลาสักบ่ายโมงห้าสิบทันนะครับศูนย์สองโอเคขอบคุณครับ เพื่อที่เสียสละเวลามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลา เนี่ยผมผมรอท่านหนึ่งนะครับที่จะบอกเลขผมอยู่ นะฮะตอนนี้กำลัง ส่งไปสื่อสารกับ เทพอยู่นะครับ <laughs> ส่งส่งไปอยู่ไปเจรจาต่อรองนะฮะว่า ได้หรือเปล่า แต่คิดว่าได้นะ เป็นการเจรจาต่อรองนะฮะ <coughs> แต่ว่าไม่รู้จะมาตอนไหนนะ สองตัวครับที่น่าสนใจครับไปหาซื้อเมื่อวานไม่ได้ครับ ใครมีแบ่งมาให้ผมหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเลขดังหรือไม่ดังนะฮะ ถ้าอยากจะได้เลขดังนะครับแนะนำนะครับไปหาตรงที่เขาจุดประทัดนะฮะ อันนั้นเลขดังมากครับปัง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  อันนั้นเลขดังจริงนะฮะ เอ่ออ่ะตัวชัดๆเนี่ยมีสองตัวนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งจริงอยากจะให้ติดไว้นะ สิบหกใช่ไหมก็โอ้แต่ก็เหลืออีกหลายวันนะครับ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่นะฮะ ควรจะติดไว้นะ ไวยพจน์ลาบวชนะฮะ ควรจะติดไว้ เออมันออกตัวนี้แหละครับ อ่ะแปดแปดอะไรไม่รู้ฮะหนึ่งแปดไหมหรือหนึ่งสองหรือหนึ่งอะไรไม่รู้ ผมได้เลขเด่นอยู่สามตัวเท่านั้นครับ เอองวดนี้เลขน้อยจังเลยขออย่ามาตัวรองนะครับอันนี้ผมเอาเฉพาะเลขเด่นนะผมบอกก่อนนะครับ เออดีจังเลย เลขน้อยๆนะครับ เฉพาะตัวเด่น หนึ่งสองไหมยี่สิบเอ็ดมิถุนา หนึ่งสองหรือหนึ่งสามฮะ แต่หัวมันเหมือนจะสามกับสองนี่แหละฮะสักอย่างหนึ่ง อ่ะซับไตเติลมาครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ <coughs> ตอนนี้เขาก็มี นโยบายนู่นนี่นั่นออกมาแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ น่าจะซื้อ สลาก ออนไลน์ได้เนาะบนดินอะไรอย่างนี้นะครับกำลังร่างอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใบละแปดสิบบาทนะครับ ฉะนั้นก็พ่อค้าลอตเตอรี่ก็น่าจะประท้วงหน่อยครับแล้วก็มันก็ต้องเห็นภาพอยู่แล้วนะฮะ คนที่ประท้วงก็คือพ่อค้าลอตเตอรี่เพราะว่าจะขายในราคาเกินราคาไม่ได้ อ้าวแล้วเขาจะไปทำอาชีพอะไรต่อครับ ฉะนั้น ก็ไม่เห็นจะยากเนี่ยฮะลดต้นทุนสิครับ จากกองสลากขายมาเจ็ดสิบสี่บาทใช่ไหมฮะเจ็ดสิบเท่าไหร่นะประมาณนี้แหละ ก็ขายลดลงมาอีกนะครับสักห้าสิบบาทก็ยังได้กำไรอยู่เยอะอยู่นะฮะ เนาะ กองสลากก็ขายสักห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็ให้ ยี่ปัวมาขายสักหกสิบบาทนะฮะคนทั่วไปก็มาขายแปดสิบบาทเหมือนเดิม ใช่ไหม อันนี้ผมว่าน่าจะแก้ที่ ปลายต้นเหตุถูกต้องนะ ถ้าไม่อยากให้เขาขายเกินราคานะฮะก็น่าจะประมาณละเนาะ ออกจากกองสลากห้าสิบบาทพอนะฮะ นี่เห็นไหมฮะพูดถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนาครับยี่สิบเอ็ดก็มาจริงๆฮะ โอ้ ชัดชัด ได้ใจความ แปดแปดหนึ่งกับหนึ่งสองเนาะอ่า ตัวเสริมให้นะครับ เอาชุดสองตัวก่อนนะครับ สองตัวนะครับ สองตัวนะฮะ มา สองตัว ประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนาครับ มา สองตัวกันนะฮะ ถอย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  นี่ครับ สองตัวฮะ แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอนะครับ ชัดชัดสั้นสั้น นับหนึ่งถึงล้านครับหนึ่งสองสะอาดล้านเลยก็ได้ครับ นะแคปไว้นะฮะ แค่นี้ ไม่เยอะครับโอเคมาต่อฮะ เมื่อกี้คือชุดสองตัวนะครับ แต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่มีโอกาสนะฮะ แต่ว่าที่เด่นจริงๆนะครับ อันนี้ ประมาณสัก แปดสูตรนะฮะ แปดสูตรนี้ อ่าคุณมารวยถามว่าตัวไหนครับที่เป็นตัวเด่นหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ หนึ่งครับ ตัวที่เด่นที่สุดคือหนึ่งสี่นะฮะ หนึ่งสี่นี่คือถ้าให้เป็นราคานี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชัวร์ นะครับ หนึ่งสี่นะฮะ <coughs> รองลงมาคือหนึ่งหก นะฮะไปสามตัวครับ ทันเนาะ สามตัวที่น่าจะติดอ้าว เจ้าแม่ก็เอาไปแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ หนึ่งคือตัวเด่นนะครับงวดนี้ สักครู่นะครับ แต่ถ้าออกเป็นตัวรองนะครับเดี๋ยวนะครับถ้าเป็นตัวรองนะผมบอกอันนี้ผมจะไม่เขียนให้นะครับถ้าเป็นตัวรองจะเป็นหนึ่งเก้านะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับอันนี้คือเป็นตัวรองเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที เดี๋ยวนะครับหนึ่งเจ็ดมันต้องเป็นตัวเด่นครับโทษทีอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ เพิ่มหนึ่งเจ็ดเข้าไปหน่อยนะครับ อ่าโทษทีฮะมันมีสูตรหนึ่งที่ชนครับก็ลืมดู เอาใหม่เอาใหม่เขียนใหม่นะฮะสักครู่ <laughs> เอาใหม่ฮะ หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองแปดเนาะ โทษทีครับอ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดมีในนั้นนะครับหนึ่งเจ็ดฮะโทษทีครับหนึ่งเจ็ดอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งเจ็ดมีในนั้นนะครับโทษที นี่นะครับ นี่คือตัวเด่นฮะ จับสามตัวครับคุณผู้ชมฮะสามตัวครับสักครู่ฮะ อันนี้เอาสองตัวก่อน คุณเปิ้ลบอกว่ามองเป็นหกนะฮะชัดๆมาเป็นแปดนะครับไม่หกนะฮะ แปดนะ อาจจะแล้วแต่นะครับอาจจะมองเป็นหกก็ได้แต่ว่าเป็นแปดนะฮะ สามตัวครับ สามตัว เขียนก่อน ตุ๊ด เออเขียนใส่กระดาษนี่มันขี้เกียจยกเนาะ สักครู่นะครับ เราก็ไม่คำนวณมาก่อนเนาะ เอ่อ เอาสักหกตัวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสอง ถ้าคุณคุณมารวยนะฮะถ้าเอาภาพรวมอ่ะหนึ่งอะเด่นเนาะแต่ถ้าเอาเป็นเจาะจริงๆอ่ะสี่เด่นนะครับ สักครู่เจ็ด เอาละประมาณนี้นะเนาะ หกตัวพอครับ คิดว่าเอาอยู่นะฮะ อันนี้ก็ติดไว้นะ มา อะไรนะฮะรัฐบาลไม่มี บนหรือล่างนะครับ รัฐบาลก็มีแต่ สองตัวท้ายแล้วก็ แค่นั้นแหละครับ อ่ะมาครับสามตัวนะฮะ สองหนึ่งสี่ สามเก้าสี่ หกหนึ่งสี่นะครับแล้วก็สองศูนย์แปด สามศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งสี่นะครับนั่นคือ ตัวที่น่าสนใจนะครับ สามตัว โอเคไหมครับ นี่ เรียบร้อย นั่นคือสามตัวนะครับคิดว่าน่าจะทันไม่ไม่ทันลบแล้วนะฮะ สำหรับ งวดนี้หวังว่า น่าจะได้เฮนะครับสามตัวตรงๆฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้สั้นๆนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะสำหรับแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะฮะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับขอบารมีกงประทานพรนะฮะให้โชคดีถูกกันเยอะๆนะฮะยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนครับขอบคุณนะครับโชคดีเฮงๆทุกท่านเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ